กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ชายป่าอันสงบร่มรื่น มีฝูงช้างอาศัยอยู่ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ และธารน้ำเย็นใส ช้างแต่ละตัวในฝูง ล้วนมีร่างกายใหญ่โต งวงยาวน่าเกรงขาม และเสียงคำรามกึกก้องที่ดังสะเทือนทั้งป่า ยกเว้นช้างน้อยตัวหนึ่งที่ชื่อว่า พลายผง พลายผงเกิดมาหูเล็ก ตัวกลมกว่าใคร เสียงเบาราวกับกระซิบ เดินก็งุ่มง่าม ไม่มีงา ไม่มีแผงหลังงดงามแบบช้างอื่น เขาจึงมักถูกช้างรุ่นพี่แอบหัวเราะลับหลัง บ้างก็แกล้งเรียกเขาว่า เจ้าช้างเสียงหนู หรือช้างลับแล พลายผงไม่เคยเถียง ไม่เคยตอบโต้ เขาเพียงแค่ยิ้มเจือนๆ แล้วหลบไปอยู่เงียบๆใต้เงาไม้ ทุกครั้งที่ถูกล้อ แม้จะขี้อายและไม่โดดเด่น แต่พลายผงกลับเป็นช้างที่มีหัวใจอ่อนโยนที่สุดในป่า เขาจะเป็นตัวแรกที่คาบน้ำให้ลูกช้างที่ล้มลง ตัวแรกที่ส่งใบไม้แก่ช้างเฒ่าที่เดินไม่ไหว และทุกเช้าตรู่เขาจะเดินไปเก็บดอกหญ้ามาวางไว้ข้างหินที่ช้างแม่เคยนั่ง เพราะเขาเคยเห็นแม่ร้องไห้อยู่ตรงนั้นในคืนที่พ่อจากไป เขาทำโดยไม่ให้ใครรู้ เพราะเขาไม่ชอบให้ใครเห็นเวลาตัวเองอ่อนแอ วันหนึ่ง ท้องฟ้าก็เปลี่ยนไป ดวงอาทิตย์ที่เคยส่องสว่าง กลับหายลับไปหลังม่านหมอกสีเทา แม้จะเป็นเวลากลางวัน แต่ทั้งป่ากลับมืดเหมือนยามค่ำคืน ใบไม้ไม่เติบโต ดอกไม้หุบเหี่ยว น้ำในลำธารค่อยๆเย็นชืดไร้ชีวิต ช้างใหญ่ทั้งหลายพากันประชุม บ้างว่าเป็นฤดูกาลแปลกประหลาด บ้างว่าเป็นเงาแห่งคำสาปโบราณที่กลับมาอีกครั้ง ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ทุกคนรู้ว่าถ้าไม่มีแสงสว่างอีก ป่าแห่งนี้จะตายลงในไม่ช้า เหล่าช้างผู้มีเสียงกึกก้อง พากันทดลองตะโกนใส่ท้องฟ้า หวังปลุกดวงตะวันให้ตื่น บ้างคำราม บ้างโห่ร้อง แต่เสียงยิ่งดัง ฟ้ายิ่งมืดลง ในที่สุด ช้างหัวหน้าจึงประกาศให้ฝูงย้ายถิ่นฐานออกไปหาดินแดนใหม่ ทิ้งป่าแห่งนี้ไว้เบื้องหลัง มันตายแล้ว เขาพูดว่าเช่นนั้น พลายผงได้แต่มองตามฝูงอย่างเงียบงัน น้ำตาเอ่อคลอ เขาไม่ได้อยากขัดใคร แต่ในใจกลับได้ยินเสียงบางอย่างดังแว่วอยู่ข้างใน เสียงหนึ่งจะปลุกแสงให้กลับมาได้ เขาไม่แน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากไหน บางทีอาจจะเป็นความฝัน หรือบางทีมันอาจเป็นเสียงของแม่ที่ยังจำได้ในใจ คืนนั้น พลายผงจึงเดินลำพังเข้าไปในป่าลึก เขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ ผ่านธารน้ำเหงา จนมาถึงกลางป่าที่เคยห้ามไม่ให้ใครเข้า ที่นั่นมีบึงลึกลับ บึงที่ไม่มีใครกล้าเฉียด เพราะเล่ากันว่าคือบึงนิ่ง บึงแห่งคำสาปโบราณที่กลืนแสงไปเมื่อพันปีก่อน เมื่อพลายผงเดินไปถึง กลับไม่มีอะไรน่ากลัว มีแต่ความเงียบ เงียบเสียจนเสียงลมหายใจของเขาดังก้องในอก เขาหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วเอ่ยคำออกมาช้าๆ เสียงของเขาเบาเหมือนเคย แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้พูดเพราะต้องพูด เขาพูดเพราะหัวใจอยากให้แสงกลับมา เขากระซิบ หากเจ้าคือผู้กลืนแสง ขอร้อง ไม่ใช่เพื่อข้า ไม่ใช่เพื่อช้าง ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อชีวิตเล็กๆ ที่รอแสงอยู่ ใต้เงานี้มีความฝันน้อยๆ ซ่อนอยู่มากมาย ได้โปรดเถิด หากเสียงจากใจจริงยังมีความหมาย โปรดคืนแสงให้ป่านี้เถิด คำพูดนั้นไม่ได้ดังกึกก้อง แต่มันเปล่งพลังออกมาราวกับท่วงทำนองแห่งความจริงใจ บึงเงียบสั่นสะเทือน น้ำในบึงเรืองแสงทอง เสียงนุ่มลึกดังขึ้นจากท้องฟ้า ข้าเฝ้ารอเสียงนี้มาเนิ่นนาน จากนั้นแสงแรกก็ฉายขึ้นเป็นลำ กลางบึงสะท้อนขึ้นฟ้า และกระจายตัวกลืนเงาทั้งหมดให้หายไป ดวงอาทิตย์กลับมาอย่างงดงามที่สุด ต้นไม้โอบล้อมด้วยแสงอุ่น ดอกไม้เริ่มผลิบาน ฝูงนกเริงร่า หิ่งห้อยส่องแสง และฝูงช้างที่กำลังเดินจากไปก็หยุดแล้วหันกลับมา พวกเขาเห็นแสงนั้นไม่ใช่มาจากดวงอาทิตย์บนฟ้า แต่มาจากช้างตัวหนึ่งที่ยืนอยู่กลางบึง นั่นก็คือพลายผง จากวันนั้นไม่มีใครเรียกเขาว่าเจ้าช้างเสียงหนูอีกต่อไป เขากลายเป็น พลายเสียงใจ ผู้ที่เปล่งเสียงจากหัวใจที่แท้จริง คนทั้งฝูงต่างกลับมาอยู่รวมกันอย่างอบอุ่น และมีพื้นที่สำหรับเสียงเล็กๆ มากกว่าที่เคย เพราะทุกคนได้เรียนรู้ว่า เสียงที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องดังกึกก้อง หากมันมาจากใจที่แท้จริง